สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านด้วยนะคะ กลับมาพบกับอาจารย์แนตตี้จี้จุดดวงเช่นเคย ในรอบนี้ก็จะเข้าสู่การพยากรณ์ดวงชะตา ระหว่างวันที่ สิบหก จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ของชาวลัคนาราศีเมษ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน จนถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคมแต่หากท่านผูกดวงวางลัคนาตามระบบโหราศาสตร์ไทย แล้วได้ลัคนาสถิตราศีเมษ คำพยากรณ์ที่อาจารย์จะให้ไว้นี้นะคะ จะมีความชัดเจนและแม่นยำมากยิ่งขึ้นด้วย ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะ ดาวมฤตยูได้ย้ายออกจากจุดเกิดของท่านเสียที ทำให้ภัยอาเพศต่างๆ ที่ท่านเองอาจจะเจอมาตลอด เจ็ด ปีที่ผ่านมา จะค่อยๆหมดไป หรือบางท่านอาจได้เรียนรู้ประสบการณ์ชีวิต ในแบบใหม่ๆเกิดขึ้น ในสิ่งที่ตัวเองไม่คาดคิด ไม่คาดฝันว่าจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปได้ เกิดการฉีกกฎทลายกำแพงตัวเองไปเลยทีเดียวก็มี อันนี้ทางด้านดี ดาวพระราหูยังคงโคจรร่วมกับดาวพระศุกร์ทับจุดเกิดของท่านที่ภพตนุ โดยดาวพระราหูนะคะ โคจรได้ตำแหน่งเทวีโชคและดาวพระศุกร์นั้นก็โคจรได้ตำแหน่งประประกอบกับดาวประจำตัวของท่าน คือดาวพระอังคาร ก็โคจรอยู่ในภพสหัชชะ ทำให้ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีเมษอาจจะอยู่ในสภาวะลุ่มหลงอะไรบางอย่างชนิดใจจดใจจ่อ แต่หากเป็นด้านดี เช่น หมกมุ่นกับการเตรียมตัวสอบ หมกมุ่นกับการทำงานแบบนี้ จะทำให้ท่านประสบความสำเร็จดีแต่ระยะนี้ชาวลัคนาราศีเมษต้องระมัดระวังการถูกชักจูงนะคะ ไปในทางที่ไม่ดีง่ายๆ หรือเชื่อคนง่าย หูเบา ดาวพระเกตเองก็ยังโคจรเล็งมายังจุดเกิดของท่านอยู่ ทำให้บางท่านนะคะ ในช่วงนี้อาจไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งลึกลับ หรือมีเซนส์สัมผัสที่ดีบางท่านก็วุ่นวายกับเรื่องความรักชนิดเลือกไม่ถูก ตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเอาอย่างไรดี แต่ที่แน่ๆในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีเมษอาจจะวางแผนกับโครงการอะไรบางอย่าง หรืออาจจะมีแผน มีโปรเจกต์ หรือเกิดการเดินทางเกิดขึ้น หรือช่วงนี้อยากเดินทางที่ประจรลงเท้า ใครที่เดินทางบ่อยนะคะ ในช่วงนี้มีเกณฑ์ได้เดินทางแน่ อาจมีการเดินทางแบบไม่ทันวางแผนเกิดขึ้นด้วย อาจจะมีการไปได้พบปะสังคม เพื่อนฝูง หรือมีปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างมากขึ้น ช่วงนี้ให้ชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ต้องระมัดระวังในเรื่องของการสื่อสาร การพูด หรืออาจจะมีบางคนบางกลุ่มนะคะ อาจจะไม่ชอบท่าน คอยจ้องนินทาใส่ร้าย ทำให้ท่านเสียชื่อเสียง หรือพูดไปเม้าท์มอยไปในทางที่มันไม่ดี และตัวท่านเองก็ต้องระวังอย่าออกตัวแรง อย่าพูดพาดพิงใคร ระวังโดนอัดคลิปเสียงไว้ด้วย ในด้านดีคือไม่ว่าชาวลัคนาราศีเมษจะคิดจะทำอะไร จะมีความสำเร็จตามมา บางท่านอาจได้เครื่องรางของขลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาครอบครอง หรือไปร่วมบุญแล้วได้มา ทางด้านการเงิน ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะ ดาวการเงินของชาวลัคนาราศีเมษคือดาวพระศุกร์ยังโคจรทับจุดเกิดของท่านอยู่ ร่วมกับดาวพระราหูนะคะ ทำให้ชาวลัคนาราศีเมษยังคงมีข่าวดีในเรื่องของการเงินรายได้เข้ามา ไม่ว่าท่านจะหยิบจับอะไรก็จะมีกำไร มีรายได้วิ่งเข้ามาหาตัวท่าน แต่ต้องลงมือทำด้วยความขยันนะคะ ประกอบกับช่วงนี้ท่านจะคึกคัก ทำอะไรรวดเร็วไม่รีรอ ไม่ชอบชักช้า เลยทำให้โอกาสหาเงินมีเข้ามาได้ไวขึ้นด้วย ประกอบกับท่านเองก็ยังคงมีโชคลาภอยู่ แต่โชคลาภนะคะ อาจารย์มองว่าคงไม่เท่ากับรายได้ที่มาจากการลงมือลงแรงทำอันนี้ได้ชัวร์ ก็ยังดีถือว่าโชคลาภที่เข้ามาในช่วงนี้จะเป็นขวัญกำลังใจให้ท่านใจฟูมากยิ่งขึ้น รายได้ที่เข้ามาในช่วงนี้นะ จะมาจากการที่ท่านไปติดต่อประสานงาน การพูดการคุยการบริการ หรือการเดินทางเป็นนายหน้าตัวแทน หรือมาจากธุรกิจที่ต้องมีการเดินทางเป็นส่วนใหญ่ หรือรับงานเป็นจ็อบจ็อบนะคะ ระยะสั้นทำแล้วจบรับตังอะไรพวกนี้ หรือเป็นรายได้ที่เกิดจากการแนะนำจากเพื่อน จากคนอื่น จากคนในสังคมของท่าน ชี้ช่องทางเข้ามา ท่านใดที่ทำการค้าการขายพ่อค้าแม่ค้า ทำนำเข้าส่งออกธุรกิจต่างประเทศ หรือทำบริษัทต่างชาติอันนี้ดีนะ จะมีรายได้เข้ามาค่อนข้างดี บางท่านก็ได้เงินจากการทำงาน ร่วมกับคนอื่น หรือได้เงินปันผลเงินส่วนแบ่งเกิดขึ้น บางท่านก็ได้จากคนรักคู่ครอง ระยะนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีเมษ เน้นออกสื่อนะคะ ออกอีเวนต์ ลงโฆษณา หรือมีการจัดโปรโมชั่น จะทำให้ชาวลัคนาราศีเมษมียอดขายเข้ามาเพิ่มขึ้นด้วย ทางด้านรายจ่ายนะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ ชาวลัคนาราศีเมษก็ยังคงมีค่าใช้จ่าย แต่จะเป็นค่าใช้จ่ายไปกับเรื่องของความต้องการของตัวเอง กิเลสของตัวเอง หรือใช้จ่ายไปกับคนรักคู่ครองหรือครอบครัวของท่าน และยังไม่ใช่จังหวะที่จะเหมาะกับการลงทุนก้อนใหญ่ หรือทำอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมนะ และสิ่งที่ต้องระวังคือระวังพวกธุรกิจที่มีการร่วมลงทุนด้วยกัน เช่นพวกแชร์ลูกโซ่ ระวังจะถูกโกงถูกหลอกได้ หรือช่วงนี้ชาวลัคนาราศีเมษต้องระวังคนมาหลอกให้ลงทุน หรือหลอกเอาเงิน หรือหวังผลประโยชน์จากท่านด้วย หรือเจอพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ท่านใดที่ทำธุรกรรมนะคะ ผ่านโซเชียลเนี่ยต้องรอบคอบให้มากด้วย ในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม ดาวพระเกตจะย้ายเข้าสู่ภพอริ ตามมาด้วยวันที่ สามสิบ มีนาคม ดาวพระพุธจะโคจรมาทับจุดเกิดของท่าน โดยโคจรร่วมกับดาวพระศุกร์ได้คู่เจรจา วาจาเป็นทรัพย์ และดาวพระราหูได้คู่ศัตรูใหญ่ในทางโหราศาสตร์ด้วย ทำให้ช่วงนี้ การพูดการเจรจาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเนี่ยดูดีนะคะ ดูดูราบรื่นดี แต่ก็ต้องใช้คำพูดที่เชิงสร้างสรรค์ด้วย แต่มีดาวคู่ศัตรูเจอกันแบบนี้ ท่านต้องระวังจะมีปัญหาที่มาจากเพื่อนฝูงคนในสังคมของท่าน หรือคนรอบข้างของท่านนำปัญหาหรือนำเรื่องอึดอัดใจมาให้กับท่าน หรือพี่น้องมาเบียดเบียนท่านก็ได้ ทางด้านการงานในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะ สภาวะทางด้านการงานของชาวลัคนาราศีเมษจะดูมีความก้าวหน้าดี โดยเฉพาะอาชีพที่อาจารย์ได้บอกไว้ข้างต้นเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน แต่ก็อาจจะมีปัญหาจุกจิกตามมาบ้างให้ต้องแก้ไข ในเรื่องของเอกสาร หรือการสื่อสารป้อนงาน อาจเกิดการเข้าใจผิดกันได้ สื่อสารไปอย่างหนึ่ง เข้าใจไปอย่างหนึ่งตรงเนี้ยต้องมีการรีเช็คกันอีกรอบหนึ่ง ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาจุกจิกเกิดขึ้นก็ตามนะ แต่ชาวลัคนาราศีเมษจะจัดการปัญหาเหล่านี้ได้สำเร็จ อาจมีการเซ็นสัญญาร่วมงานกันเกิดขึ้น ทางด้านเจ้าของกิจการยังคงต้องพึ่งพาตัวเองมากกว่า ไปฝากความหวังกับบริวารนะ ส่วนท่านใดที่ยังไม่ได้งานแล้วอยากจะสมัครงานก็พอทำได้ แต่เป็นงานที่อาจารย์บอกไว้ในเรื่องของการเงินเนี่ยจะถูกโฉลกมากในช่วงนี้ ทางด้านความรักคนโสด ต้องบอกเลยว่านะ แม้จะมีความรักมีคนรักหรือมีคนอยากมารู้จักกับท่าน หรือเจอคนถูกใจเข้ามาในช่วงนี้ ขอให้ชาวลัคนาราศีเมษดูให้ดีๆ ใช้เวลาดูนะคะ ระวังอาจจะไม่โสดจริง สำหรับอาจารย์นะคะ อยากแนะนำให้ท่านโฟกัสในเรื่องของการงาน หรือการหาเงินมากกว่าเรื่องความรักนะในช่วงนี้ ส่วนคนที่มีคู่ครองแล้วคู่ครองคนรักของท่าน อาจนำปัญหาจุกจิกวุ่นวายเข้ามาหาท่าน หรือสนใจท่านมากเกินพอดี บางทีเกินขอบขอบเขตมากเกินไป กลายเป็นการจับผิดกันเกิดขึ้น และช่วงนี้เองท่านอาจจะมีเกณฑ์นะคะ สนใจสังคมออกสังคมบ่อย หรือมีปฏิสัมพันธ์กับคนหมู่มาก จนทำให้แฟนท่านเนี่ยอาจเกิดการเข้าใจผิดกันได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีอะไรค่อยๆพูดค่อยๆจานะในช่วงนี้ และอาจารย์ต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกกำลังใจเลย ไม่ว่าจะเป็นการกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้อาจารย์ด้วยนะ และที่สำคัญคือพลังงานบวกดีๆ ที่เป็นกำลังใจทางคอมเมนต์ ทุกคอมเมนต์เลยนะ ขอขอบคุณจากใจจริงๆค่ะ ขออยู่ในครอบครัวที่น่ารักแบบนี้ต่อไปนะ หากอาจารย์ผิดพลาดทำประการใดไปก็ให้อภัยซึ่งกันและกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ